ได้ทำการ Set up จุด in out แล้วก็ทำ playlist ต่างๆในซอฟต์แวร์ rekordbox แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ transfer ไปยัง USB flash drive ของเราเพื่อนำไปเปิดเพลงกับเครื่องเล่น CDJ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็นำ USB เสียบเข้ากับแล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะ แล้วก็ USB นะครับ ก็จะขึ้นมาตรงเบราว์เซอร์ทางมุมซ้ายนี้นะครับ ตรง device นี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ playlist ของเราที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมาแล้วก็เรียงเพลงไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวานะครับ ชื่อ USB Export Playlist ไปที่ USB ตรงนี้นะครับ เพลงก็จะทำการ Export ไปที่ USB นะครับ ดูได้จากแถบสถานะทางด้านล่างตรงนี้นะครับ เพลงก็จะค่อยๆวิ่งเข้าไป จนถึง 100% นะครับ จากนั้นเราลองทดสอบเข้าไปลองดูนะครับที่ USB ของเรานะครับ แล้วลองดูใน playlist ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองดูว่ามีโฟลเดอร์ของเราไหมนะครับ ก็จะมี playlist ของเราที่ได้ทำการ transfer เข้ามาพร้อมกับจุด cue point ต่างๆนะครับ เดี๋ยวบทต่อไปนะครับ เราจะนำ USB flash drive ของเราไปใช้งานกับ CDJ ครับ